ครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะครับผม ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเอ็มคนล่าฝัน แล้วก็สวัสดีทักทายไปทางเพจ Facebook เอ็มคนล่าฝันทุกคนด้วยนะครับ เอานะครับวันนี้มารับงานขนปุ๋ยนะครับ ขับออกโดย พ่อน้องจรวดนะครับ เอา ปอดรื้อนะครับผม เอานะครับ ผมว่าผมจะรื้อวันนี้แหละนะครับแต่ว่าพอดีมีงานนะครับก็ เอาเป็น มารับงานก่อนนะครับ ห้อยบ่ โอเค นะครับตัวนี้เจ้าของปุ๋ยเขาซื้อเอาเที่ยวละ800นะครับเห็นว่า ซื้อเป็นเที่ยวนะครับ800นะครับนี่เลยนะ ตอนนี้ยาวนะครับ2 เมตร3 เมตร 25นะครับ3 เมตร 20 25ประมาณนี้นะครับ นี่เอานะครับ นี่ก็ท่อลงพื้นเหมือนกันนะ มากันแค่2 คันนะครับ อ๋อ เอาจระเข้มาบ่ โอ้พอน้องพอดีไหมต้องตั้งเครื่องไหมตั้งไม่ต้องตั้งนะครับ พอน้องจรวดลองจระเข้ลูกโลกนะครับเดี๋ยวพอดีเลยเดี๋ยวเราจะมาดูว่ามันจะ ได้หรือเปล่า
อะไรกี่จ้าดู
79
ไอ้น้องซักนะ
7984ของผมนี่ยังไม่ได้ใส่เลยนะครับ นี่ ตัวก่อนก็ลีโอเน่เหมือนกันนะครับมาดูพ่อน้องจรวดได้มาหรือเปล่า
นะเอามาให้ตะปิ ไอ้หน่อยสักอันหนึ่ง
เอาไปใส่จักรยานบอสตะปีนี่ โอเคนะครับมา
เดี๋ย
อุ้ยมีมะพร้าวด้วย
วจะแปลง
ไม่นานนะครับผมรถนี้ไม้ยูคานะครับ ผมก็กำลังหาอยู่ได้ชมเร็วๆนี้แน่นอนครับตอนนี้ก็ได้เลิกรื้อแล้วนะครับแต่ว่ามาเอางานรับงานขนปุ๋ยก่อนนะครับ เราชมนะครับ
รับค่าแรงลูกน้องก่อน
เราชมนะครับว่าจะเป็นเหล็กหรือว่าจะเป็นไม้นะครับนี่เลยนะงานของเราวันนี้นะครับก็ คิดว่าน่าจะได้คนละ2เที่ยวหรือเปล่านะ นู่นนะครับไปฝั่งนู้น นี่นะครับนี่ก็เอาไปแล้วของผม1เที่ยวนะครับ นู่นนะไป
บำรุงปุ๋ยเคมี
กินอะไรครับ
ลูกอมคนจนครับ
ไหนผมมองไม่เห็นผมเห็นแต่ขี้วัวนะ อุ้ยอ๋อเห็นจ้า กินได้ไหมเนี่ยมือดำๆเนี่ยไม่เป็นไรนะครับ
ได้อร่อยวิตามินซี
โอ้ทำไมเม็ดมะขามมันกลิ่นแปลกๆก็
ออกจะนัวนะ ออกจะนัว มีวิตามินซีด้วย รถยางมวยเดิน
เอาฝั่งนี้น่าจะชัดกว่านะครับนั่นไง เมื่อวานนี่ฝนตกนะครับวันนี้นี่อากาศร้อนอ้าวทำไมได้ลินเป๊ปซี่เออทำไมลินโค้กทำไมไม่ลินเป๊ปซี่ล่ะ ชอบโค้ก
เจ้าโคกครับโคก สายต้มก็ธรรมดาแหละ
ผมต้องเป๊ปซี่นะครับ โอเคนะครับผมเดี๋ยวขุดก่อน ไปนะผมเต็ม2เที่ยวมาที่เรียบร้อยนะนู่นเลยนะ เดี๋ยวเราจะเอาไปเทที่นานะครับไปท่านประวิตร เราอยู่ตรงนี้นะครับ ไม่ลองไปดูรถให้หน่อยวะ หนักเอาเรื่องนะครับเพื่อน น่าจะ2 ตันน่าจะได้อยู่ เดี๋ยวบอกให้เขาก่อนก็ได้ ซอยไหนเหม็นซอยนี้บ่
พูดข้างหน้า
ข้างหน้า
ตรงป้าย
อ๋อโอเค
มันจะมีป้ายอยู่
ไปนะครับ
พูดตรงป้าย ลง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  ขึ้นแล้ว
อะไรเมื่อกี้ ใช่ไหม เป็นไรพน้องจรวด ฮะ
เกือบลงตะคองเมื่อกี้
เกิดลงตะคอง
ออกมาจากคอเนี่ย
ฮะ อะไรนะ เอาไปกินหลังได้เอาลงให้เสร็จ อุ้ยรถไหล
นี่ปักหลักเนื้อ
อะไร นี่บ่ เขาขึ้นตรงไหนได้ ขึ้นตรงไหนทางตรงนี้บ่
เออนี่ต้องเอาพื้นดินไปนี่
ขึ้นได้ไหมวะ ขึ้นตรงนี้นะ
เออ นั่นก็
นึกว่าจะขึ้นไม่ได้แล้ววะ เอานะครับผมถึงที่หมายแล้วนะครับไม่ไกลเท่าไหร่นะผมเที่ยวแรกครับ ของน้องจรวดนี่ใส่พันตัวใหม่นะผมจระเข้ลูกโลกส่วนผมก็เลโอเน่ทั้งสองตัวนะครับ นะตัดเชือกก่อนเลยนะ ตัวใหม่ยังไม่ใช้นะครับผมตัวนี้ก็เลโอเน่นะครับ ไหนล่ะ ไหนล่ะ โอ้ยี่ห้อหายหมดแล้วนะ โอ้นี่นิดเดียวนะครับผมนี่เลยนะ นี่นะ เลโอเน่ทั้งสองตัวนะครับ ส่วนตัวนี้ก็จระเข้ลูกโลกนะครับผม เป็นยังไงพ่อน้องจรวดจับดีไหม
จับดีมากเลยนะจับลง
จับ <laughs> เอานะครับผมมาเดี๋ยวเราจะเอาลงก่อนนะครับ นะครับเดี๋ยวมาดูพ่อน้องจรวด ไปเลี้ยว จะออกได้หรือเปล่านะครับ โอ้ ไปแบบชิวๆนะ ของผมคิดว่าน่าจะไม่ชิวเท่าพ่อน้องจรวดนะครับ ไปนะครับ อันนี้นะออกจากหน่อยอยู่ จบข่าว
ไหนนี่ ไอ้รอบนี้
ถ้ามันไม่เนบนะมันไปง่ายอยู่
สายเนบ
ใส่เนบ เดี๋ยวเป็นเดียวเดี๋ยว
อันนี้มันเป็นต้องกระยะอย่าเนบเด้อ
เดี๋ยวเป็นเดียวเดี๋ยวเดี๋ยว
นายแม็กเอาออก
อ๋อคนอยู่ขา ยางมันไม่ดีข้างนึง ส่วนเพื่อนๆที่บอกว่าให้ทำเทเลอร์ใหม่นะครับจะทำอยู่นะอย่าเพิ่งรีบนะครับ <laughs> จริงๆก็จะเริ่มวันนี้แหละนะครับแต่ว่า
อันนี้ก็อย่างเงี้ยอีกยาวๆก็2 ปีครับ
เอาน้ำ ไปนะครับ นี่ก็พักเที่ยงนะครับผมแล้วก็ค่อยลุยงานกันต่อเนาะก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมเนาะ ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมสวัสดีครับ